สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ จัดทำโดยคุณครูอรพิมพ์นนทพันธ์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย ในเรื่องคำที่ใช้ทอนำมันโท ฤรือนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้คำที่ใช้ทอนำมันโทฤรือนะคะ เรามารู้จักตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ตัวชี้วัดข้อที่ 1 อ่านออกเสียงคำข้อความเรื่องสั้นๆ และบทร้อยกรองง่ายๆ ได้ถูกต้องคล่องแคล่ว 2. อธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่าน 3. คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด 4. เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ คำที่ใช้ทอนามโทนะคะ ทอจะออกเสียงเป็นทอ ทอทหาร ทอจะอ่านออกเสียงเป็นดอ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น2แบบนะคะ ส่วนคำที่ใช้รึ รึออกเสียงเป็นรึ รึออกเสียงเป็นริ รึออกเสียงเป็นเรอ จะแบ่งออกเป็น3แบบนะคะ เด็กๆต้องหัดสังเกตนะคะ ต่อไปคำที่ใช้รือ รือออกเสียงเป็นรือนะคะ มีอยู่1แบบนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านสะกดคำและก็สังเกตเสียงอ่านแต่ละคำนะคะ มนทา สะกดว่ามโอนมน ทออาทา มนทา กุณทน สะกดว่ากอุนกุล ทอโอลอทน กุณทน บัณฑิตสะกดว่าบอะนอบาน ดออิตอดิต บัณฑิตนะคะคำว่ามนทา กุณทน บัณฑิต อ่านออกเสียงทอต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ มนทา กุณทน อ่านออกเสียงทอ เป็นเสียงทอทหาร บัณฑิตอ่านออกเสียงทอ เป็นเสียงดอเด็กนะคะนักเรียนคิดว่าทอนำโทลักษณะการอ่านออกเสียงเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ อ่านออกเสียงได้2แบบคือเสียงทอและเสียงดอค่ะ ฤดูฝนสะกดว่าฤดออูฤดูฝอโอนอฝนฤดูฝนฤทธิเดชสะกดว่าริทอเธออิการันฤทดอเอชอเดชฤทธิเดช ดาวฤกษ์สะกดว่าดออาวอดาวรอกอสอการันฤกษ์ดาวฤกษ์นะคะ คำว่าฤดูฝนฤทธิเดชดาวฤกษ์อ่านออกเสียง ฤเป็นฤแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ฤดูฝนอ่านออกเสียง ฤเป็นฤ ฤทธิเดชอ่านออกเสียง ฤเป็นริ ดาวฤกษ์อ่านออกเสียง ฤเป็นเรอนะคะ นักเรียนคิดว่า ฤ มีลักษณะการอ่านออกเสียงเป็นอย่างไร อ่านออกเสียงได้3แบบ คือเสียงฤ เสียงริ และก็เสียงเรอนะคะ ฤาไทยสะกดว่า ฤทออะยอ ฤาไทย ฤาษีสะกดว่า ฤสออีฤาษี ฤาสายสะกดว่า ฤสออายอฤาสายนะคะ ต่อไปคำว่าฤาสายฤาษีคำว่าฤาไทยฤาษีฤาสาย อ่านออกเสียงฤเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ อ่านออกเสียงรือเป็นเสียงรือนะคะ นักเรียนคิดว่ารือมีลักษณะการออกเสียงเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ อ่านออกเสียงได้แบบเดียวคือเสียงรือ ต่อไปเรามา ศึกษาความรู้คำที่ใช้ ทอฤรือนะคะ คำที่ใช้ ทอนะคะ ต่อไปคำที่ใช้ ฤ ฤเป็นสระเกิน สระที่มีเสียงพยัญชนะรอรวมอยู่ ด้วยฤอ่านออกเสียงได้3แบบนะคะ แบบที่1ออกเสียงเป็นฤ แบบที่2อ่านออกเสียงเป็นริ แบบที่3อ่านออกเสียงเป็นริ แบบที่1อ่านออกเสียงเป็นริ เช่น ฤดู อ่านออกแบบที่1อ่านออกเสียงเป็นฤนะคะ รออึฤ ฤดู ฤดูก็คือส่วนของปี ซึ่งแบ่งโดยถือเอาภูมิอากาศนะคะ เป็นหลักก็คือจะมี3ช่วงนะคะ ก็คือฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูร้อน ส่วนคฤหัสถ์ก็คือผู้ครองเรือน พฤกษาคือต้นไม้ มฤตยูก็คือความตาย หรือชื่อดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนะคะ ต่อไปการอ่านออกเสียงเป็นริ เช่นฤทธิ์ฤทธิ์ก็คือผู้มีอำนาจนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กฤษณาก็คือส่วนของเนื้อไม้ซึ่งมีสีดำตรินก็คือหญ้า ทฤษฎีก็คือหลักเกณฑ์ที่ใช้ในการปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความถูกต้องนะคะ ต่อไปออกเสียงเป็นเรอ จะมีเพียงคำเดียวนะคะก็คือฤกษ์ ฤกษ์นะคะซึ่งหมายถึง เวลาที่คาดว่าจะได้ผลดีฤกษ์งามยามดีอะไรประมาณนี้นะคะ สอง ดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะก็คือดาวฤกษ์นะคะ คำที่ใช้รือนะคะรือถ้าใช้โดดๆไม่มีผสมกับพยัญชนะใดหรือมีความหมาย อาจจะมีความหมายว่าหรืออะไรไม่ใช่ซึ่งจะพบเฉพาะในบทร้อยกรองแต่เมื่อนำมาผสมกับคำอื่นจะมีความหมายที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะเช่นฤาษีฤาษีก็จะมีความหมายว่านักบวชฤาสายฤาสายก็จะเป็นคำที่ใช้ เกี่ยวกับผู้เป็นใหญ่เช่นกษัตริย์ ฤาไทยก็คือเป็นใจหรือความรู้สึกนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูบทร้อยกรองนะคะ มาร่วมกันทายปริศนาคำทายนะคะ เรียนครบ4ปีปริญญาตรีได้มาจบการศึกษาเรียกว่าอะไรคะ มาดูเฉลยพร้อมๆกัน บัณฑิตนะคะ เรียกว่าบัณฑิตก็คือผู้ที่มีความรู้นะคะ ต่อไปข้อ2นักบวชอยู่ในป่า วิชามากมี ช่วยเหลือคนดีชีวียืนยาว เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ ฤาษีนะคะ ประเทศยิ่งใหญ่เกรียงไกรแน่นอนเมืองหลวงลอนดอนเงินปอนด์ใช้จ่ายมาดูเฉลย อังกฤษนะคะเป็นประเทศอังกฤษเลย ต่อไปเราจะมาทำแบบทดสอบพร้อมกันนะคะ คำในข้อใดอ่านผิด ข้อไหนคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลย คำในข้อใดเขียนถูกต้อง มนโทเวทีพุทธ สาน้ำทิพย์ข้อไหนเขียนถูกมาดูเฉลย คำใดอ่านออกเสียงทอแตกต่างจากข้ออื่น เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันนะคะแตกต่างจาก ข้อ 4 คำใดอ่านออกเสียง รึเป็นริ ฤดูหฤทัยทฤษฎีฤกษ์เดี๋ยวเรามาดูเฉลย ข้อที่ 5 คำใดอ่านออกเสียง ฤแตกต่างจากข้ออื่น เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่อ่านผิดก็คือ บิณฑบาตแต่ข้อ 4 นะคะ เขียนว่าบินดบาตดอเด็กใช่ไหมคะดอเด็กไม่ใช่บิณฑบาตจะต้องเป็นเสียงทอทหารสระอะนะคะ ค่ะ มนโทนะคะเขียนถูกต้องส่วนเวทีใช้ทอทหารทออีทีนะคะพุทธาก็ใช้ทอทหาร รอเรือสระอาน้ำทิพย์ใช้ทอทหารไม่ได้ใช้ทอมันโทนะคะข้ออื่น ข้อที่ 1 มนทาอ่านออกเสียงมนทาข้อที่ 2 บัณฑิตอ่านออกเสียงบัณฑิต ข้อที่ 3 มนโทอ่านออกเสียงมนโท ข้อที่ 4 บิณฑบาตอ่านออกเสียงบิณฑบาต ข้อ 2 บัณฑิตนะคะ แตกต่างจากเพื่อนเลย พร้อมกันเลย ทฤษฎีอ่านว่าทฤษฎี นะคะซึ่ง อ่านออกเสียงรึเป็นรินะคะ ข้อที่ 3 นะคะ ปริจฉา แตกต่างนะคะ แตกต่างจากคนข้ออื่นเลย เนี่ยดูตรงนี้นะคะตัวอย่าง ต่อไปเรามาสรุปความรู้นะคะ คำที่ใช้ทอนมันโทหรือรือคำที่ใช้ทอนมันโทจะ แบ่งได้เป็น2แบบนะคะ ก็คือจะอ่านออกเสียงเป็นเสียงทอทหารเป็นเสียงดอเด็ก ส่วนคำที่ใช้ รึนะคะจะอ่านออกเสียงได้3แบบก็คือเสียงรึเสียงริเสียงเรอนะคะคำที่ใช้รือจะอ่านออกเสียงได้เป็นเสียงรือ1เสียงเลยนะคะมี1แบบนะคะให้เด็กๆจำไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีข้อสอบให้เด็กๆทำนะคะ วันนี้ ก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ